อ่ากราบสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยปราสาติโกทุกทุกท่านครับ วันนี้พบกับตับหวานนิยมพระเทตามหลักสากลเช่นเคยพี่ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้มีเหรียญหายาก และนิยมมาแบ่งปันความรู้ให้พี่ๆทุกๆท่าน เพื่อเป็นเกราะป้องกันพระเก๊นะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญอนุสรณ์โรงเรียนภาชี นี่ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญลักษณะเหมือนเหรียญชนะจน แต่อันนี้เป็นเหรียญอนุสรณ์ฉลองอาคาร หกสิบสอง ปี โรงเรียนภาชี นี่ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อชื่น หลวงพ่อชื่นคือพระอาจารย์ของหลวงพ่อรวย นี่จะเป็นเหรียญเนื้อกะไหลลงยาหน้าหลัง นี่เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างหายากและนิยม ทำไมถึงมาทำคลิปแบ่งปันความรู้เหรียญนี้ เพราะอะไรพี่ๆอาจจะสงสัย เพราะรุ่นอื่นคนอื่นก็ทำกันเยอะแล้ว ผมก็เลยหารุ่นที่คนอื่นไม่ทำ และส่วนตัวผมก็ชอบเหรียญรุ่นนี้ เลยมาแบ่งปันความรู้ชี้จุดตำหนิจุดจ่ายตังเหรียญรุ่นนี้ให้พี่ๆทุกๆท่าน Fc ตับหวานทุกๆท่านได้ เอาไว้เป็นเกราะป้องกันพระเกนะพี่นะ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมากมาย วันนี้มีไม้ชมสามเหรียญ สามเหรียญนี้เป็นของลูกค้านะพี่นะ สามเหรียญนี้ ได้แบ่งปันบูชาพี่ๆไป เลยเอามาทำคลิป เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มาพร้อมกันสามเหรียญ แต่วันนี้ได้พร้อมมาสามเหรียญแต่ปิดทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันความรู้ให้พี่ๆทุกๆท่านได้รับชมกัน อันดับแรกเลยพี่ ของการดูเหรียญ นี่ หยิบเหรียญขึ้นมา ดูลักษณะความคมชัดของเหรียญ การลงยารุ่นนี้เป็นลักษณะการลงยาเย็น เหรียญรุ่นนี้มีด้วยกันหลายเนื้อนะพี่นะ มีทองแดงกันไหลเนื้อเงิน นวะ หลากหลาย แต่วันนี้มีมาชมเป็นเนื้อกระไหล ด้าน ด้านหลังเป็นหลวงพ่อรวย ลงยาน้ำเงิน อันนี้ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อชื่น มา อันดับแรกเลย เรามาดูกันที่ ใบหน้าของหลวงพ่อชื่น เส้นเกศา เม็ดตา ความคมชัด ความลึกของร่องหูต่างๆ ริมฝีปาก จมูก เบสิกเบื้องต้นนะพี่นะ ดูความคมชัด นี่ เม็ดตาหลวงพ่อคมชัด นี่ ตาหลวงพ่อเป็นชั้นๆเลยพี่ดู นี่ดูความคมชัดดูเม็ดตา ริมฝีปาก เส้นเกศาหลวงพ่อ นี่ คมชัด ซูมเยอะไปหรือเปล่า แป๊บ ในร่องใบหูพี่ นี่ ชัดไหม ภาพชัดไหม เดี๋ยวหามุมที่ชัดให้ดูนะพี่นะ นี่ ดูเม็ดตาหลวงพ่อ เส้นเกศา ร่องจมูก มา ดูริ้วจีวร ดูความคมชัด ด้านหน้าก็มีจุดให้ดู ไม่ค่อยเยอะนะพี่นะ จุดที่หนึ่งมา ผมจะบอกจุดที่หนึ่ง พี่ดูบริเวณ ด้านในเนี่ย ระหว่าง ขอบกับหูเนี่ย มันจะมีเส้น เส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้น คมๆเลยนะพี่นะ มันสะท้อนไฟ แป๊บนะพี่นะ หามุมให้ชัดๆ จะได้ดูชัดๆ
สั่งของกินของใช้ผ่านช็อปจากฟู้ดแพนด้า สะดวกครบครัน
นั่นนั่นนั่น เห็นไหมพี่ โอ้โห มันสะท้อนอะ แป๊บนะพี่นะ นั่นนั่น ชัดๆเลยพี่ บริเวณนี้นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่ ตรงปลายดินสอพี่ ตรงนี้นะ นี่นั่น ที่ผมชี้อะ เนี่ย ชัดเลย เดี๋ยวลงกล้องให้ดู ขอไปพี่ๆทุกๆท่านนะพี่นะ เนื่องจากเหรียญเป็นเหรียญกระไหลมันจะสะท้อนแสงนิดนึง แต่ผมพยายามหามุมดูให้ชัดๆ นั่น หนึ่งเส้นมืออาจจะสั่นๆหน่อยนะ นี่ ดูขอบเหรียญพี่ ผิวเหรียญเรียบตึง จุดต่อมาพี่ อันนี้จุดสำคัญเลยด้านหน้านะ อ๋อ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญอื่นก่อนว่ามีเหมือนกันไหม จุดแรกนะ บริเวณนี้นะ นี่มองแบบนี้ก็เห็นชัดเลยพี่เห็นไหม นั่นพี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมพี่ นี่มีเหมือนกันนะ นี่มาดูอีกเหรียญหนึ่ง ต้องพลิกแบบนี้ มืออาจจะสั่นๆหน่อยนะ พยายามหามุม นี่นี่นี่เห็นไหมพี่ มีเหมือนกันเลย <coughs> มาจุดต่อไป จุดต่อไป มา มาดูกัน บริเวณ สังกติหลวงพ่อพี่ มันจะมีเป็นเส้น อยู่หนึ่งเส้น เป็นเส้นอยู่หนึ่งเส้น แล้วก็เป็น เม็ดไข่ปลา ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ใต้ใต้คางหลวงพ่อสามจุดนี้ มีเหมือนกันทุกเหรียญ เดี๋ยวจะให้ดู สำคัญและจุดนี้ นี่นี่นี่ เห็นไหมพี่ นั่นนั่นเส้นแตกบริเวณนี้ บริเวณนี้ นี่ที่ปลายดินสอนะ และเม็ดไข่ปลาตรงนี้ที่ปลายดินสอ และใต้คางหลวงพ่อสามจุดพี่ดูดีๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีเหมือนกันทุกเหรียญไหม นี่หนึ่งจุด จุดที่สองนี่เม็ดไข่ปลานี้พี่ เห็นไหม ต้องตะแคงดูอะ ถ้าดูเผินๆจะไม่เห็น ใต้คางหลวงพ่อ นี่นี่นี่เห็นไหมพี่ หนึ่งจุด นี่เดี๋ยวชี้ให้ดู ใต้คางหลวงพ่อบริเวณนี้พี่ นี่จะเป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆคมๆเลย ต้องมีนะพี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญอื่นด้วยว่ามีเหมือนกันไหม เดี๋ยวพยายามหามุมชัดๆให้นะ นี่ หามุมชัดๆให้ดู นี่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  ชัดไหมพี่ ชัดนะ นี่ต้องมีนะ มา แล้วมาดูเหรียญอื่นกันว่ามีเหมือนกันไหม นี่มาดูใต้ ใต้คางหลวงพ่อก่อน นี่ เห็นไหมพี่ เม็ดไข่ปลาคมๆเลย เดี๋ยวหามุมชัดๆให้ดูพี่ นี่ ไข่ปลาคมๆหนึ่งเม็ด นี่บริเวณสังกติตรงนี้ นี่อีกหนึ่งจุดเหมือนกันไหม ชัดเจนนะ นี่จุดที่สาม เส้นแตกนี่ เส้นแตกนี้พี่ เห็นไหม เส้นแตกบริเวณนี้นะ ตรงนี้นะ ต้องมีนะต้องมีนะพี่เพราะมีเหมือนกันทุกเหรียญส่วนใหญ่มีทั้งนั้นเลย นี่แล้วมาดูเหรียญ ที่สามว่ามีเหมือนกันไหม นี่จุดแรกใต้คาง นั่นหนึ่งจุด จุดที่สอง นี่ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็ตรงบ่าหลวงพ่อ นี่เม็ดไข่ปลาหนึ่งจุดแล้วก็นี่ เส้นแตกตรงนี้คมๆ จุดต่อมาพี่ ยังอยู่ที่ด้านหน้านะด้านหน้าบริเวณชายสังคติเนี่ย บริเวณนี้พี่ มันจะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้นแบบคมๆเลยนะ หนึ่งเส้น นี่นี่นี่เห็นไหมพี่ โอ้ยมันสะท้อนแป๊บนะเดี๋ยวพยายามหา มุมชัดๆให้ดู นั่นนั่นนั่นพี่เห็นไหม แหลมแหลม นี่มาดูเหรียญต่อมาเหมือนกันไหม ต้องพลิกแบบนี้พี่ ส่องพระต้องพลิกให้หมด นั่นนั่นนั่นพี่เห็นไหม นี่ มีเหมือนกันนะคมคมต้องคมแบบนี้นะ เนี่ยบริเวณนี้ เส้นแตกเป็นปลายเข็มสองเส้นนะตรงนี้ตรงนี้ อันละเส้นอันละเส้น เหมือนกันทุกเหรียญ คมมาก คมกริบเลย มาดูอีกเหรียญหนึ่งว่ามีเหมือนกันไหม ต้องพลิกกลับอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมพี่ คมคมเลยนะ นี่ โอเคมา แล้วมาต่อกันที่ด้านหลัง ด้านหน้ามีจุดให้ดู หลายจุดเหมือนกัน ด้านหลังเรามาดูกันที่ด้านหลังดิ ด้านหลังอันดับแรกเลย ดูใบหน้าหลวงพ่อ ดูบริเวณใบหน้าเม็ดตาคมชัดเส้นเกศา ร่องหูบริเวณร่องหูด้านนี้จะมีจุดดูอยู่ หนึ่งจุด เดี๋ยวเรามาดูใบหน้าหลวงพ่อกันก่อน ซูมเยอะไป นี่ ใบหน้าหลวงพ่อคมชัด เส้นหน้าผาก เส้นเกศา นี่ แล้วมาดูจุดดูจุดแรกพี่ บริเวณ ร่องใบหูหลวงพ่อเนี่ย บริเวณปลายดินสอนะ จะมีเป็นเส้น เส้น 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 คมคมเลยเป็นเส้น เส้น เส้น รับรองเลยจุดนี้เนี่ย เกยากแน่นอนพี่ นั่นนั่นเห็นไหมพี่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ แป๊บ เดี๋ยวปรับไฟแป๊บนึง นั่นนั่นเห็นไหมพี่ ชัดๆเลย เดี๋ยวซูมอีกนิด นั่นนั่นเห็นไหมพี่ ลักษณะเป็นเส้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 น มาดูกัน อีกเหรียญจะเหมือนกันไหม คมคมเลยพี่ นี่เห็นไหมพี่ จดจำจุดนี้ไว้นะ มาจุด มาดูกันอีกเหรียญเหรียญนี้มีไหม นานเห็นไหมพี่ ชัดๆเลยนะ นั่นนั่นเห็นไหม เป็นชั้นชั้นเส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 ้น จุดต่อมา จุดต่อมาเรามาดูตรงไหน นี่บริเวณตรงนี้นะพี่นะ นี่ที่ปลายดินสอเห็นไหมจะมีเส้นแตก แล้วตรงให้ดูเส้นแตกจุดแรกนี้ก่อนนะ ว่ามีเหมือนกันทุกเหรียญไหม นี่เห็นไหมพี่เส้นแตกบริเวณนี้นะ นี่บริเวณนี้นะ ที่ปลายดินสอตรงนี้นะ จะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้น นี่ คมๆเลย มาดูอีกเหรียญหนึ่งว่าจะเหมือนกันไหม นี่ นี่เห็นไหมพี่ นี่จะมีเส้นแตกบริเวณนี้นะ หนึ่งเส้น มีทุกเหรียญนะพี่นะ จุดนี้มีทุกเหรียญ นี่ คมๆชัดๆเลย มีเหมือนกันทุกเหรียญ ลักษณะเหมือนกันทุกเหรียญ พี่ลองสังเกตดู นี่ จุดต่อมาพี่ จุดที่สอง มันจะมีเป็นเส้น เส้นแตกแนวขวาง ทะลุมาถึงฝั่งนี้เลย เส้นแตกแนวขวาง เดี๋ยวมาดูกัน มีทุกเหรียญเหมือนกันจุดนี้ สำคัญนะพี่นะ ต้องมีนะ นี่เห็นไหมพี่ ทะลุมาถึงฝั่งนี้เลย นี่จากด้านนี้ จากฝั่งนี้นะ ทะลุมานี่เลย แนวฝาง นี่ เดี๋ยวพลิกให้ดู นี่เห็นไหมพี่ ทะลุมาถึงฝั่งนี้เลย นี่มาดูเหรียญต่อมา ว่ามีเหมือนกันไหม นี่เหรียญนี้คมชัด แจ๋วเลย นี่ต้องมีนะพี่นะ มีทุกเหรียญ นี่มาดูอีกเหรียญหนึ่งจะมีเหมือนกันไหม นี่ชัดแจ๋ว คมๆเลยเล็กๆเป็นเข็มเล็กๆเลย นี่นี่ ชัดแจ๋ว จุดต่อมาพี่ จุดนี้สำคัญเลยนะ ต้องมองดีๆมันจะมีบริเวณเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน รอย เบลลิ่งหรือรอยอะไรสักอย่างเป็นเส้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 น บริเวณนี้นะ มีทุกเหรียญเลย เดี๋ยวพลิกให้ดู โอ้ยกล้องมันมองไม่ชัด นั่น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 เห็นไหมพี่ จะเป็นเส้นแบบคมคมบางบางอ่ะ บริเวณนี้นะ บริเวณตรงนี้ ลายดินสอตรงนี้ โอ้ยมองไม่ชัด กล้องไม่ซูม มาดู อีกเหรียญหนึ่ง นี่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 เห็นไหมพี่ จุดนี้นะ นั่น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  คมคมเล็กๆบางๆ รับรองเลยเก๋ถอด ยากแน่จุดนี้นี่นี่เห็นไหมพี่ ชัดๆเลยเหรียญนี้เหรียญนี้ คมชัดแจ๋วเลยบริเวณนี้นะ จุดนี้ จะเป็นเส้นเส้นเส้น คมคมชัดๆเลยต้องมีทุกเหรียญนะพี่ นั่นนั่นเห็นไหมพี่ ชัดๆแจ๋วๆเลย นี่มาดูอีกเหรียญนึงว่ามีไหม บางเหรียญก็ติดบางพี่แต่ติดทุกเหรียญอะ นี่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  จุดนี้สำคัญนะพี่นะ นี่นี่มีด้วยกันทุกเหรียญ แล้วพี่ดูบริเวณขอบเหรียญนะ อีกจุดหนึ่งบริเวณขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆบางๆเล็กๆคมๆบางๆอ่ะ บริเวณขอบเหรียญ ต้องมีทุกเหรียญนะ นี่นี่นี่เห็นไหม เส้นเล็กๆคมๆบางๆพวกนี้พี่จดจำรอยพวกนี้ไว้นะ เหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ แต่เหรียญรุ่นนี้นะปัจจุบันยังไม่เจอเก๊นะพี่นะ แต่อนาคตไม่แน่ เห็นไหม ขอบเหรียญเนี่ยเป็นเส้นคมๆบางๆเลย มาดูเหรียญต่อไป ว่ามีไหม นี่เห็นไหมพี่ เส้นเล็กๆบางๆคมๆ นี่นี่รอยพวกเนี้ย บริเวณขอบเหรียญขอบสันเหรียญเนี่ย มาดูเหรียญต่อไปว่ามีไหม นี่เห็นไหมพี่มีทุกเหรียญ คมๆบางๆเลย นี่ และจุดสำคัญพี่ จุดสำคัญหน้าใช่หลังใช่ทุกอย่างใช่หมดแล้วแต่ขอบตัดไม่ใช่ก็เก๋นะพี่นะ มา จุดสำคัญ จุดจ่ายตังของเรา นี่มาดูกันที่ขอบตัดพี่ขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ ขอบตัดต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะพี่นะ ถ้าไม่ใช่แบบนี้เก๋เลยนะ นี่ จุดแรกเลยพี่ดูบริเวณนี้ บริเวณนี้นะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูพี่ นี่นี่เห็นไหมพี่ เห็นร่องนี้ไหม นี่นี่ร่องนี้พี่ ผมพยายาม ลงกล้องให้แบบชัดๆ นี่ดูร่องนี้พี่ นี่ ร่องนี้มันจะมีแบบ เป็น รางอะ รางเหมือนรางน้ำ นี่นี่เห็นไหมพี่ต้องแยกสองทีละองค์แบบนี้ดีกว่า นี่นี่ดูร่องนี้ไว้นะ ต้องเหมือนกันนะสามเหรียญเดี๋ยวผมให้ดูพี่ เทียบสองเหรียญดีกว่าสามเหรียญมันใหญ่ไป นี่เห็นไหมจดจำรอยนี้ไว้นะ ร่องบริเวณนี้พี่ เหรียญแท้ต้องมี แบบนี้ต้องเหมือนกันทุกเหรียญพี่ นี่ต้องเป็นแบบนี้ ลักษณะขอบตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะตัดแล้วก็ฉีกฉีกปลาย ฉีก ฉีกปลาย นิดนึง นี่พี่ดู เห็นไหมเหมือนกัน จดจำร่องพวกนี้ไว้พี่ เนี่ยรอยฉีกรอยฉีกมันจะอยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้นะ ส่วนใหญ่จะฉีกใกล้ๆกัน นี่เห็นไหมพี่ แต่ดูร่องนี้ นี่นี่ร่องนี้เห็นไหมพี่ บริเวณ ตรงบ่าหลวงพ่อนี่มันจะมีร่องตรงนี้จุดนี้ นี่ร่องนี้จุดนี้นะ นั่นนั่นเห็นไหมพี่ นี่จดจำร่องนี้ไว้ เหรียญนี้มันค่อนข้างจะดูยากเนื่องจากกระไหลมันเคลือบไว้แต่ก็ดูได้ นี่เห็นไหมพี่ขอบตัดเหมือนกันเดะ แต่ด้านท้ายเนี่ยด้านท้ายตรงนี้จดจำไว้นะพี่ นี่จะมีรอยฉีกด้านท้ายเนี่ยมีทุกเหรียญเลย ฉีก ฉีกออกไป ตัดแล้วก็ฉีกขาดออกไป นี่นี่เห็นไหมพี่ ดูร่องจุดจำร่อง ฟันรอยตัดไว้พี่ นี่ต้องเป็นรอยตัดแบบนี้ลักษณะรอยตัดจะค่อนข้างละเอียดนิดนึง ดูด้านข้าง นี่เห็นไหม ขอบตัดต้องเป็นแบบนี้นะ นี่เห็นไหมพี่ ลักษณะการตัด ขอบเหรียญ ต้องเป็นแบบนี้พี่ นี่เหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ โอเคพี่ วันนี้ก็ แบ่งปันความรู้ให้พี่ๆไม่มากก็น้อย ถือเป็นเกราะป้องกันพระเก๊ อาจจะขาดตกบกพร่องจุดใดไปบ้างก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วย แต่ใครดูตามที่ผมบอกได้เนี่ย โอกาสพี่โดนพระเก๊ น้อยมาก แท้ต้องแท้สากลนะพี่นะ ลักษณะการดูแบบนี้คือการดูพระแท้แท้แบบสากลนิยม รับรองพี่ดูแบบนี้ ตามที่ผมบอก โอกาสพี่โดนพระเก๊น้อยมากแน่นอน สำหรับวันนี้น้องตับหวานก็ ไม่มีอะไรมาก ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ตับหวานนิยมพระแท้ตามหลักสากลกันด้วยนะพี่นะ และหากใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยต้องการจะแบ่งปัน ทัก inbox Facebook หรือเพจ ของน้องได้ Facebook น้องชื่อตับหวานสองเล Fc และเพจชื่อตับหวานนิยมพระแท้ตามหลักสากลชื่อเดียวกับช่อง YouTube หรือถ้าพี่สะดวกช่องทางไหนก็ ส่งมาทางช่องทางช่องทางนั้นได้เลย <laughs> ลิ้นพัน สำหรับวันนี้ น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย